สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับวันนี้วันที่ 20 กันยายน 2564 นะครับตอนนี้เวลา 19:30 น.นะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ในมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับผมแต่ก็มีประชาชนบางส่วนนะครับผมที่ชำระเงินผ่านตู้บุญเติมนะครับแต่ว่าเงินเยียวยายังไม่เข้านะครับผมแล้วจะต้องทำอย่างไรดีนะครับผมตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามาแล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆที่สำคัญแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับแล้วก็ชำระเงินผ่านตู้บุญเติมนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับผมก็ยังคงมีประเด็นกันอยู่นิดหน่อยนะครับผมสำหรับผู้ที่ชำระเงินผ่านตู้บุญเติมนะครับผม ก็เปิดเผยมาจากนะครับคุณบุปผาพันเพ่งนะครับผมรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับผมก็ได้เปิดเผยผ่าน PPTV HD 36 นะครับว่าผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับที่เงินไม่เข้าวันนี้มีประมาณ 100,000 กว่าคนนะครับระหว่างนี้ไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ รอบริษัทตู้เติมเงินส่งข้อมูลให้ประกันสังคมจากนั้นก็จะโอนเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามปกตินะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับภาพแล้วก็ข้อมูลจาก PPTV HD ช่อง 36 ด้วยนะครับผม สำหรับสาเหตุที่ยังไม่สามารถจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ชำระเงินผ่านตู้บุญเติมได้นะครับผมเนื่องจากว่าทางตู้บุญเติมนะครับจะต้องไปสรุปข้อมูลมาก่อนนะครับผมว่าผู้ที่ชำระเงินผ่านตู้บุญเติมนั้นได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเสี่ยง 29 จังหวัดจริงนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าผู้ที่สมัครเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเสี่ยง 29 จังหวัดสีแดงเข้มหรือไม่นะครับผมเมื่อทางตู้บุญเติมนะครับได้สรุปรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะส่งข้อมูลให้ทางสำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วทางสำนักงานประกันสังคมก็จะทำการตรวจสอบนะครับผมแล้วก็จะทำการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามปกตินะครับ และขั้นตอนทั้งหมดนี้นะครับคาดว่าใช้เวลาอีกประมาณ1สัปดาห์นะครับผมระหว่างนี้ก็ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ทยอยตรวจสอบสิทธิ์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอื่นๆเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ